สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคอนเทนต์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์ แต่เราไปโฟกัสกันที่วันเสาร์กันก่อนนะครับ รวมถึงแตะ ค่ำคืนวันศุกร์ด้วยนะครับที่มันเตะดึกนะฮะเป็นดาร์บี้แมตช์ของทางตอนใต้ประเทศอังกฤษไบรตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันในวันเสาร์และวันศุกร์นะครับ ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเตะดึกวันศุกร์เลยนะครับ มีติ่งอยู่หนึ่งคู่สำหรับวันศุกร์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างไบรตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ The Seagull เจอกับ The Saints ครับเป็นดาร์บี้แมตช์ของทางตอนใต้นะครับระหว่างเมืองไบรตันกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอยู่ห่างกัน ประมาณ 55 ไมล์ครับหรือว่าถ้าเปรียบเป็นกิโลเมตรก็อยู่ที่ประมาณ 89 กิโลเมตรครับถือว่าก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับแล้วเวลาเจอกันเนี่ยสนุกทุกครั้งเลยเพราะว่ามันเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีนะครับเกมนัดนี้แน่นอนถ้ามองถึงความพร้อมมองถึงคุณภาพมองถึงผลงานครับเราต้องชี้ชัดไปที่ฝั่งของไบรตันสิครับผมเพราะว่าอะไรไบรตันตอนนี้อยู่ในช่วงหัวขึ้นครับในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยหัวตกลง ช่องว่างของคะแนนของ2ทีมนี้นะครับระหว่างไบรตันกับทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยห่างกันมากถึง18แต้มครับ นักบุญมีเพียง4แต่ไบรตันเนี่ย เก็บไปแล้ว22ครับแล้วถ้าในเกมนัดนี้นะฮะไบรตันสามารถชนะนักบุญได้ไม่ว่าจะสกอร์ใดก็ตามทีจะ 1-0 2-1 3-0 4-0 อะไรก็ว่ากันไป3แต้มจะทำให้ไบรตันขยับขึ้นไปนั่งรองจ่าฝูงโดยทันทีครับเป็นการชั่วคราวดังนั้นดูความมุ่งมั่นดูความกระหายแล้วฝั่งของไบรตันน่าจะมีภาษีในการที่จะเป็นผู้ชนะมากกว่ารวมถึงตัวผู้เล่นก็เริ่มที่จะกลับมาดูดีมากขึ้นนะครับอาจจะขาดคาร์ลอสบาเลบากองกลางที่โดนแบนแดงจากในเกมล่าสุดครับแต่มีตัวตายตัวแทนนะครับแบ็คขวาโจเอลเวลมันนะครับตัวนี้ตัวเด็ดเลยก็จะกลับมาประจำการอยู่ที่แบ็คขวาข้างหน้ายังมีแดนนี่เวลเบกนะครับคอย กระทุ้งกระแทกคู่เซนเตอร์ของทางด้านเซาท์แฮมป์ตันส่วนทางเซาท์เนี่ยบอกเลยว่าชนะใครยากเย็นมากครับเพราะว่าหลังยุ่ยกลางหลวมข้างหน้าก็ดูทื่อๆครับพวกเขาได้แค่เพียงแค่4คะแนนจาก12เกมแรกชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วชนะใครล่ะฮะ ก็ชนะ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนั่นไงโอ้โหแจก3คะแนนแรกให้กับนักบุญซะงั้นสำหรับทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเกมนัดนี้มาเยือนด้วย แล้วกองหลังมีปัญหาด้วยผมดูแล้วมีโอกาสโดนนะครับ โดนสูงมากเลยแล้วสื่ออังกฤษเนี่ยเขาก็ฟันธงฉับเลยนะครับชัดเจนมากเทไปทางไบรตันแบบ 100% เลยว่าไบรตันจะเป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้แบบสวยๆด้วยนะครับอยู่ที่2-0 หรือ 3-1 มีแฟนบอลไบรตันมีแฟนบอลนักบุญ อยู่ใน Eka Channel ไหมครับแสดงตัวด้วยนะครับและคุณคิดว่าคู่นี้จะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ มาร่วมวิเคราะห์กันนะครับ ทีนี้ไปดูคู่ที่2นะครับในวันเสาร์ ไปกันที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับบ้านของคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซนะครับเปิดรังรับมือสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับเกมล่าสุดของพาเลซครับเสมอกับทางวิลล่าออกไปเล่นนอกบ้านได้1แต้มนะครับในขณะที่นิวคาสเซิลเกมล่าสุดเฝ้ารังนะครับแต่ว่าแพ้ให้กับทางเวสต์แฮม 0-2 ครับโดนคาบ้านเกมนัดนี้แน่นอนทั้ง2ฝั่งวาดหวังถึงการคว้า3คะแนน5เกมหลังสุดพอๆกันนะครับในทุกรายการพาเลสเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ในขณะที่นิวคาสเซิล ชนะ3แล้วก็แพ้2ครับ เกมนัดนี้ครับทั้ง2ทีมก็จะจัดชุดใหญ่ลงสนามกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ อย่างพาเลสก็จะมีฟิลิปมาเตต้าเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็มีอิสมาลาซาเป็นตัวรุกคอยปั้นเกมอยู่ข้างหลังกองกลางปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเพราะว่าไดจิคามาดะติดโทษแบน ส่วนแนวรับ3คนเหมือนเดิมครับนำโดยมาร์คเกฮีในขณะที่นิวคาสเซิลครับ ตอนนี้เอ็ดดี้ฮาวก็โดนกดดันเหมือนกันเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยดันแพ้คาบ้าน เกมนี้ต้องฝากความหวังเอาไว้ที่อเล็กซานเดอร์อีซักในฐานะกองหน้าตัวเป้านะครับในขณะที่ตัวริมเส้น2ฝั่ง น่าจะใช้งานฮาวิบานส์แล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนตรงกลางนะครับซานโดโตนาลีน่าจะรับโอกาสเป็นตัวจริงเพราะว่าบรูโน่กิมาไรส์มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายขนาบข้างโดยลองสตาฟแล้วก็โจลินตันนะครับคู่เซนเตอร์เป็นฟาเบียงชาแล้วก็แดนเบิร์นนะครับ นี่คือภาพรวมของ พาเลสแล้วก็นิวคาสเซิลเกมนัดนี้เนี่ย มีบางสำนักครับเขาเทไปทาง คริสตัลพาเลสนะครับเพราะว่าซื้อใจในเรื่องของเจ้าถิ่นแล้วก็ความมุ่งมั่นในการที่จะเอาชนะต่อหน้ากองเชียร์ตัวเองนะครับแต่ก็มีบ้างครับที่ อยู่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลที่มองว่านิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะแก้ตัวได้โดยที่โอเคอย่างแรกเลยคุณต้องขันแนวรับให้แน่นก่อนส่วนอื่นๆมันดีอยู่แล้วครับทั้งกองกลางที่ถ้ามีซานโดโตนารีก็น่าจะดีกว่าที่ไม่มีในขณะที่ข้างหน้าตัวสดตัวใหม่ตัวเข้าทำก็อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาขอแค่ว่าอย่าทิ้งโอกาสลอยไปต่อหน้าต่อตาแค่นั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ3เกมหลังสุดที่นิวคาสเซิลเนี่ยมาเยือนที่เซลเฮิร์สพาร์คไม่ชนะนะครับดังนั้นเกมนัดนี้อาจจะเป็นเกมที่ยากสำหรับนิวคาสเซิลมากพอสมควรนะครับแต่เมื่อขยำทุกอย่างมารวมกันแล้วนะครับโอกาสที่คู่นี้เนี่ย จะ จบลงด้วยผลเสมอก็มีสูงครับคือเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงต่างฝ่ายต่างมีดีแตกต่างกันออกไปนะครับฟิลิปมาเตต้าก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ยังคงไว้ใจได้เช่นเดียวกันกับอีซักถ้ามีโอกาสเขาก็ยังคงเป็นคนที่จะสามารถทำประตูให้กับทางเดอะแม็กพายได้นะครับคู่นี้น่าจะจบลงด้วยผลเสมอมีสูงครับแล้วก็ยิงกันแบบทั้งสองฝั่งด้วยโดยที่ทางฝั่งของสื่ออังกฤษก็ฟันธงเอาไว้ว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็นในสกอร์1-1ครับ แฟนบอลพาเลสว่าไงรวมถึงสาวกทูนอาร์มี่เห็นด้วยหรือไม่สำหรับในเกมนัดนี้นะฮะไปกันที่คู่ที่3 เบรนท์ฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเตะที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แน่นอนไฮไลท์ในเกมนัดนี้คือ การเปลี่ยนแปลงโค้ชของทางฝั่งของเลสเตอร์นะครับ จากสตีฟคูเปอร์ มาเป็นในมือของรูสฟานิสโรยสิ่งที่เราจะได้เห็นตามก็คือความกระตือรือร้นการเล่นแบบมีชีวิตชีวาความมุ่งมั่นที่เต็มที่กว่าเดิม จากบรรดาตัวนักเตะของทางเลสเตอร์ซิตี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นการแบบเดินบ้างเล่นบ้างวิ่งบ้างนะครับดูเอื่อยๆเฉยๆนะครับตรงนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สื่ออังกฤษพากันจับตามองแต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าไม่ได้เล่นในบ้านไงต้องออกมาเยือนที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์เนี่ยสามารถไปหยิบ1คะแนนที่ล้ำค่ามากๆจากรังกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันทั้งที่พวกเขาต้องเหลือผู้เล่น10คนนะครับแล้วก็ต้องลากยาว45นาทีครึ่งเวลาหลังครับแต่ก็สามารถยืนหยัดตรงนั้นได้แล้วก็กลับมาเฝ้ารังเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ความพร้อมของทางเบรนท์ฟอร์ดก็ถือได้ว่าอยู่ในสภาพทีมที่ดีนะครับแล้วก็ในภาพรวม5เกมหลังสุดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่าทางด้านของเลสเตอร์อย่างเห็นได้ชัดนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นคือชนะถึง3และเสมอ1นั่นคือเกมล่าสุดที่บุกไปควัก1คะแนนที่บ้านของเอเวอร์ตัน แล้วตัวรุกของเบรนท์ฟอร์ดยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับสามารถทำประตูได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะมีความเด็ดขาดมากเท่าที่ควรหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นวิซ่าก็ยังอยู่เอ็มเบียโมก็ยังอยู่ดัมสกัดก็อยู่ตรงกลางก็ครบนะครับยาเนลนอกาดเยนเส้นนะครับ แนวรับก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาคือเป็นห่วงเลสเตอร์ตรงที่ถ้าคู่เซนเตอร์เป็นคู่นี้บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะโดน ทำประตูถ้าอย่างเป็นคู่เวสตการ์ดกับเวลฟาสนะครับ ก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการเสียประตูยังมองว่า เบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าทางด้านของเลสเตอร์นะครับเมื่อดูจากความชัดเจนดูจากความกระฉับกระเฉงดูจากแนวทางการเล่นระบบการเล่นที่มันลงตัวอยู่แล้วของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันน่าเชียร์มากกว่ามันน่ารักน่าลุ้นมากกว่าสำหรับในค่ำคืนวันเสาร์นี้เพราะว่าเลสเตอร์เอง แนวรับยังเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะครับน่าจะจบด้วย สกอร์ที่สูงอยู่ที่ 2-1 หรือแม้กระทั่ง3-2 แบบสุดมันเพราะว่าเราต้องให้เครดิตกับทางด้านของเลสเตอร์ด้วยหลังจากที่มีการเปลี่ยนโค้ชน่าจะเห็นอะไรที่ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มองว่าภาษีที่จะเป็นผู้ชนะอยู่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ ไปเข้าป่ากันรังของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านรับมือ ม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับ ถือว่าน่าสนใจเป็น 2 ทีมเก่าแก่มาเจอกันในครั้งนี้นะฮะ ฟอเรสต์ตอนนี้นะครับของนูโน่ เอสโปซันโตหลังจากที่ได้แข้งหันษาผิดเพี้ยนเลยครับผลการแข่งขันนี่คือแบบตรงกันข้ามจากที่คาดหวังเอาไว้เลยแพ้มา 2 เกมติดแล้วนะครับสำหรับทาง Nottingham Forest แพ้คาบ้านให้กับทางนิวคาสเซิล 1-3 และออกไปแพ้อาร์เซนอลถึง0-3 โดนล่อเป้าไป 6 ประตูจากที่หลายๆคนคาดว่าน่าจะเป็นช้างปีนต้นไม้ขึ้นไปอยู่หัวตารางตอนนี้ตกลงมาเรียบร้อยนะฮะ อยู่ในโลกความเป็นจริงแต่เกมนัดนี้เนี่ยถ้าอยากจะกลับมาต้องชนะอิปสวิชทาวน์ให้ได้ในขณะที่อิปสวิชครับฟอร์มมาเรื่อยๆเอื่อยๆครับ5เกมหลังสุดแพ้ไป2เสมอ2ชนะ1ชนะ1นั่นคือการบุกไปเอาชนะ ท็อตแนมฮอสเปอร์ถึงลอนดอน2-1แต่เกมล่าสุดก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเสมอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมเกมนัดนี้ก็พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋านะครับเกมนัดนี้ไฮไลท์วัดกันอยู่ที่2หัวหอก ซึ่งเป็น2หัวหอกโอ s คูลนะครับทั้งคู่เลยทางฝั่งของ Forest ก็มีคริส วูดที่เราต้องยอมรับว่าเขาอันตรายในกรอบเขตโทษนะครับโอ้ถือว่าเป็นพวกสายบู๊สายลุยสายหนัก สายเกรี้ยวกราดและสำหรับทางคริส วูดในขณะที่ทางฝั่งของอิปสวิชทาวน์นะครับก็มีเลียมดีแลปนะครับส่งเข้าประกวดเหมือนกันนี่ถือว่าเป็นตัวจี๊ดตัวที่อันตรายสุดๆของทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับเกมนัดนี้สนุกแน่นอนบอลคู่ขี้สูสี น่าจะผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ แล้วก็อาศัยจังหวะจากโคนในการเข้าทำพอๆกันเลย ฟอเรสต์เองนะครับแม้ว่าได้เล่นในบ้านแต่ผลงานในบ้านเองก็ไม่ได้น่าพึงพอใจเท่าไหร่ในขณะที่อิปสวิชทาวน์นะครับถือว่าเป็นทีมที่มีพัฒนาการที่ดูดีขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยพวกเขาจะสามารถฉกฉวยโอกาสตรงนั้นเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้หรือไม่ดูแล้วเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าเชียร์ทางด้านของอิปสวิชทาวน์มากกว่านะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นกระเตื้องขึ้นนักเตะดูจะเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับดูแล้วเกมนัดนี้อิปสวิชทาวน์มีแต้มกลับบ้าน โอกาสที่จะเป็นผลเสมอ 1-1 ก็มีสูงเหมือนกันนะครับทีนี้ไปดูคู่ที่ 5 คู่ที่ 5 คือ วูฟแฮมตัน วอร์เรอร์สนะครับเปิดบ้านรับมือบอร์นมัธครับ หมาป่าวูฟตอนนี้มาแล้วนะฮะบอกเลยว่าพวกเขา กลับมาเรียบร้อยนะครับใน2เกมหลังสุดของหมาป่าเนี่ยชนะทั้ง2เกมนะครับแล้วก็ยิงไปมากถึง6ประตูนะครับ2เกมก่อนหน้าเจอกับทีมบ๊วยอย่างนักบุญล่อไป2-0และเกมล่าสุดนะครับ บุกไปเยือนฟูลแลมถึงกระท่อมน้อย ซัดไป4-1นักเตะเริ่มจะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะมาริอุส คุนย่านะครับที่ฟอร์มเข้าฝักเข้าฟอร์มแบบเห็นๆเลย6ประตูที่วูฟทำได้ ครึ่งหนึ่งมาจากเขาครับและฟอร์มตอนนี้ดีด้วยนะครับยิงไป7ประตูกับ3แอสซิสต์มีเพียงโมซาร่าเออร์ลิงบรอสฮาแลนด์โคพาเมอร์บุกโยซาก้า4คนนี้เท่านั้นที่มีส่วนร่วมกับการได้ประตูในซีซั่นนี้มากไปกว่าเขา นะฮะแตกต่างกันกับตอนนี้บอร์นมัธนะครับชัดเจนแล้วว่า หัวตกลง5เกมหลังสุดนะครับแพ้ไปถึง2เกมและเป็น2เกมล่าสุดด้วยแพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-2 ออกไปเยือนและเล่นในบ้านแพ้ไบรตัน1-2แนวรับเสียประตูง่ายเกินไปในช่วงหลังๆดังนั้นฟันธงชัดเจนว่าตอนนี้วูฟกำลังอยู่ช่วงขาขึ้น น้ำกำลังเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางหมาป่านะครับ ฟันว่าวูฟจะชนะได้ 2-0 เป็นอย่างน้อยเลยฮะ ทีนี้ไปดูคู่สุดท้ายนะครับในคู่ดึกของวันเสาร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับมือปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับในคู่นี้เกมคู่นี้แน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สื่อจับตามองคือเวสต์แฮมเนี่ยต้องการชนะอย่างต่อเนื่องหลังจากที่พลาดมากๆในช่วงต้นซีซั่น ส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลถ้าอยากจะกลับมาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว เกมลักษณะแบบนี้ พวกคุณต้องไม่พลาด เสมอก็ไม่ดีแพ้ไม่ได้ต้องชนะสถานเดียว เวสต์แฮมในเกมล่าสุดครับบุกไปควัก3คะแนนที่บ้านของนิวคาสเซิลนั่นคือนัดที่ต่อชะตาชีวิตให้กับคูเลนโลเปเตกีได้เลยครับ เพราะว่าแฟนบอลบอร์ดบริหารทุกคนต่างผิดหวังกับฟอร์มการเล่นที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ของทางเวสต์แฮมในช่วงต้นซีซั่นและเกมนัดล่าสุดคือ3คะแนนที่ล้ำค่ามากๆมันเป็น3คะแนนที่เป็นบทสะท้อนเห็นถึงว่าการทำงานที่หนักสุดๆของทางคูเลนโลเปเตกีได้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วเป็นเกมที่เรารู้สึกได้เลยนะครับว่าเวสต์แฮมวิ่งเยอะมากวิ่งเยอะกว่าเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลทุกคนช่วยกันเล่นทุกคนช่วยกันไล่ทุกคนช่วยกันบี้จนกระทั่งได้3แต้มที่ต้องการ และ5เกมต่อจากนี้เป็น5เกมที่จะ เป็นบทพิสูจน์ของคูเลโลเปเตกีเลย5นัดถัดไปของเวสต์แฮมถือว่าได้เสียครับจะเห็นหน้าเห็นหลังและว่าเวสต์แฮมซีซั่นนี้จะไปอยู่ที่ตรงไหนคือเกมนี้พบกับอาร์เซนอลถือว่ายากมากแต่ถ้าผ่านได้นะครับถ้าเอาชนะได้ที่บอกเลยว่าอาจจะเห็นเส้นทางที่สดใสของเวสต์แฮมจากนั้นไปเยือนเลสเตอร์เฝ้ารังเจอวูฟเยือนบอร์นมัธแล้วก็เจอกับไบรตันนะครับ เกมนัดนี้อาร์เซนอล จะเป็นบททดสอบของพวกเขาแต่น่าสนใจตรงที่ว่าอาร์เซนอลตอนนี้ กลับมาดี อย่างเห็นได้ชัดครับนั่นคืออะไรครับการกลับมาของ มาร์ตินโอเดการ์ด นะครับการกลับมาของผู้นำจอมทัพหัวใจ ทุกสิ่งอย่างของทีมขึ้นอยู่กับสองเท้าและมันสมองของมาร์ตินโอเดการ์ด แรกๆตอนเขากลับมาเนี่ยโอ้โหเกมของอาร์เซนอลดูไหลลื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับทุกคนเล่นอย่างสนุกดูดีมีชีวิตชีวาเข้าอกเข้าใจการเล่นชิ่ง 1-2 การปล่อยบอลของมาร์ตินโอเดการ์ดมีเป้าหมายแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ทำให้บุกโยซาก้ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยนะครับดังนั้นเกมนัดนี้เนี่ยมันก็เป็นบทพิสูจน์หนึ่งของอาร์เซนอลเหมือนกันเพราะว่าการเจอกับทางเวสต์แฮมแล้วมาเยือนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับมันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับแต่เมื่อ วัดกันในเรื่องของคุณภาพวัดในเรื่องของความชัวร์วัดในเรื่องของการจบสกอร์นะครับก็น่าจะเทไปทางด้านของอาร์เซนอลได้เหมือนกันเพียงแต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลต้องระวังก็คือ ความสู้ ความมุ่งมั่นจากฝั่งของเจ้าถิ่น ถ้าอาร์เซนอลเกมรับดี ไม่เสียประตูกันง่ายๆก็มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะได้3คะแนน ซึ่งผมเองก็ยังชอบความเป็นอาร์เซนอลอยู่นะครับช่วงหลังๆนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นอาร์เซนอลที่เรารู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับการทำประตูการสร้างสรรค์ถือว่าเข้าตากรรมการเป็นอย่างมาก2เกมหลังสุดทุกรายการยิงไป8ลูกแต่ถ้าไม่ประมาทแล้วก็ไม่เลินเล่อนะครับผมเชื่อว่าเกมนัดนี้อาร์เซนอลมี3คะแนนติดกระเป๋า อยู่ที่ประมาณ 2-0 ถึง 3-1 ครับประมาณนี้นะฮะนั่นคือการวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับสำหรับคู่ที่จะเตะวันศุกร์และก็วันเสาร์นะฮะคิดเห็นกันอย่างไร มาร่วมวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ ทางผมนะครับจะมีการจัดงาน meeting ดูบอลกันในคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เอเวอร์ตันแต่โฟกัสไฮไลท์อยู่ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับศึกยักษ์ชนยักษ์ The Night Fight ที่สำคัญมากๆนะฮะถ้าใครไม่มีที่ไป ไม่อยากดูคนเดียวไม่อยากเหงามาดูกับผมได้กับทีมงานนะครับคือจะจัดงานกันที่ร้านหลงเหล่าวิภาวดีนะครับอยู่ตรง5แยกลาดพร้าวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดอยู่ตรงหน้าให้ครับเสียค่าบัตรค่าเข้า200 บาทเท่านั้นแต่คุณจะได้รับเครื่องดื่มเย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็ลุ้นรับรางวัลใหญ่ๆจากทางแบรนด์ดังๆรวมถึงได้ดูจอ LED นะครับคุณได้ดูแบบสะใจแน่ๆถ้าคุณเป็นแฟนหงส์เรียนเชิญครับแฟนเรือก็เรียนเชิญแฟนผีก็เรียนเชิญแฟนทอฟฟี่ก็เรียนเชิญเช่นกันมาสนุกด้วยกันนะครับที่ร้านหลงเหล่าวิภาวดีนะครับแล้วเจอกันที่งานครับสวัสดีครับ